สวัสดีครับพบกับผม Canon SetUp อีกครั้งนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ใน Ragnarok Idle อีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นบอส Drake แล้วนะฮะ อยู่เกาะที่ 3 ด่านที่ 1 นะฮะ บอส Drake ตัวนี้จะผ่านยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาต เปิด skill ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ว่าใช้อะไรบ้าง ผมเป็นทีมเสก2นะเสกตัวหลักนะครับ ก็ไปดู status กันก่อนเลยนะครับ เสกตัวแรกก็จะเป็น INT DEX AGI นะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็ส่วนต่อมาก็จะเป็นของพี่ตู้นะพี่ตู้ก็จะดูเละเทะหน่อยจะมี AGI Vit INT DEX นะครับ DEX 100 เพื่อให้ร่าย skill ได้รวดเร็วนะฮะ แล้วก็มี AGI เพื่อออก skill ได้ไวได้บ่อยนะครับ เพื่อจะวน skill ได้ 2 รอบนะในการสู้ 40 วิ แล้วก็ Vit นิดหน่อย INT นิดหน่อยนะฮะ INT นี่เอาไว้ใช้ให้เขามี SP เพียงพอในการวน skill นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นของเสกอีกตัวนะฮะ ก็จะเป็น DEX 100นะฮะ แล้วก็เป็น INT แล้วก็เป็น AGI นิดหน่อยเพื่อให้ออก skill ไวเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Acolyte นั่นเองนะครับ เจ้าเดิมเลยนะ ซึ่งไม่ได้เปลี่ยนเป็นตัวอะไรเลยนะครับ นะ แล้วก็ส่วนต่อมาก็จะเป็น skill นะครับ skill ของเสกนะฮะ อันนี้ เสกเวล84แล้วก็จะมี ขั้น 2 แค่ skill เดียวก็จะเป็นตัวมานารีมูฟนะฮะ อัพเป็นขั้น 2 แล้วนะครับเลเวล1อยู่เลย แล้วก็เป็น ไอ Magic Rod นะฮะ เพื่อขัดการไล่เวทของศัตรูแล้วก็ จะเป็นตัว Fireball เพื่อ stun ศัตรูนะฮะ แล้วก็เป็น นี่เลยไอ skill นี้ไฟกระจายนะฮะ เพื่อลด Magic Defense ของศัตรูนะฮะ แล้วก็ cri ด้วยเพิ่ม buff ให้ทีมด้วยนะฮะ อ่ะ ต่อมาเลยก็จะเป็นพี่ตู้นะฮะ อันนี้ 4 skill แล้วนะครับ ก็จะเป็นโล่สะท้อนนะครับผม โล่สะท้อนตัวเนี้ย heal ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็น barrier นะครับ ต่อด้วย buff damage กับ defense ให้ทีมนะฮะ แล้วก็จบด้วย smite นั่นเองนะครับ อ้าว ต่อมาเลยก็จะเป็นเสกอีกตัวนะฮะ เสกตัวรองนะครับ จะเป็น ไฟ pillar นะฮะ แล้วก็จะเป็นไฟกระจายนะฮะ ต่อด้วย skill มานารีมูฟแล้วก็ Magic Rod เช่นกันนะฮะ ขัดแล้วขัดอีกลด buff แล้วลด buff อีกนะฮะ ต่อมาก็จะเป็น อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนี่เลยเป็น Acolyte ก็จะเป็น skill พิลูมาตัวนี้ใช้ เพิ่มเกราะให้ทั้งทีมนะครับ แล้วก็เป็น heal หมู่นะ แล้วก็จะเป็น Demon Bane นะฮะ ตัวนี้ไว้ลบ buff ศัตรูเช่นกัน นะ แล้วก็ส่วน heal เท่านี้เลยนะฮะ Acolyte มีเท่านี้ แล้วก็ส่วนของสัตว์เลี้ยงนะฮะ สัตว์เลี้ยงก็จะเป็น นี่เลย เป็นธนาทอสตัวแรกนะฮะ ธนาทอสผมเอาใส่ให้ แป๊บนึงนะ เอาธนาทอสใส่ให้เสกนะครับ แล้วก็ ตัวของเอ็ดก้าก็ยังเป็นพี่ตู้เช่นกันนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโกเลมใส่ให้ เสกอีกตัวนะฮะ แล้วก็จะเป็นน้องแกะ น้องแกะเนี่ยเอาให้ Acolyte นะครับผมเพื่อ buff ทีมนะ อ่ะโอเค ประมาณนี้มาดูกันดีกว่าว่าจัด skill ประมาณนี้จะผ่านได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเรามาจัดกันอีกรอบนะครับ อ่ะมาแล้ว จะผ่านได้ไหม จะได้หรือเปล่า ยังได้เรื่อยๆนะครับ น่าจะ take เดียวผ่าน เฮ้ย take เดียวผ่านนะครับ นี่เลยประมาณนี้เลยนะฮะ โอ้โห รวดเร็วทันใจนะ ของได้ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ เข้าเกาะที่2แล้ว ว้าว ประมาณนี้เลยนะครับ ในการจัดสกิลนะครับผมนะ ในการสู้กับบอส Drake นะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับ
สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม Canon SetUp Mountain ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะ อยากให้ผมพาจัดสกิลแบบไหน พาไปลุยด่านไหน ตรงนี้ผ่านยังไง สามารถคอมเมนต์ถามผมได้เลยนะครับ มาที่วันแน่ยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ